ครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผม กับ EP นี้เกี่ยวกับการเจาะหลุมนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะหลุมนะครับผม กับรถไถยันมานะครับผม รถไถยันมากับช่อง YouTube ไข่แดงรถไถแดนใต้นะครับผม ไข่แดงรถไถแดนใต้นะครับ กับยันมาแฝดนรก แต่วันนี้มาแค่นรกเดียวนะครับมาแค่คันเดียวนะครับผม มาแค่คันเดียวนะครับผมวันนี้มาเจาะหลุมนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 20 ไร่นะครับ 20 ไร่ กับเจาะหลุม นะครับปลูกสวนยางนะครับ เจาะหลุมปลูกสวนยางนะครับผมเดี๋ยวเราดูพื้นที่รอบๆนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ มีหลานนะครับผมหรือว่าน้องกฤษนะครับ มาช่วยนะครับ มาช่วยขับนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับผม พื้นที่ 20 ไร่ ส่วนไกลๆนู้นจะเป็นรถดำนะครับ รถกระบะดำนะครับผม กระบะดำ กระบะดำเห็นไหมครับ กระบะดำของผมนะครับ จอดอยู่นะฮะกระบะดำจอดอยู่นะครับผม มีบริการหมดนะครับผมของผม บรรทุกอินดินทรายกระบะดำนะครับผมดินหินดินอิฐหินดินทรายได้หมดนะครับผมได้หมดนะครับ แล้วก็มีบริการแมคโครรถไถขนาด เล็กขนาดกลาง ขนาดใหญ่มีครบวงจรนะครับผมติดต่อมาได้นะครับ เห็นไหมฮะรีวิว ไกลๆนะพื้นที่ 20 ไร่ กับการเจาะหลุมนะฮะเมื่อวานมีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ มาเจาะหลุมได้2 ชั่วโมง ฝนตกนะครับ ฝนตก วันนี้เลยเจาะใหม่นะครับผม นี่เลยเจาะใหม่ เดี๋ยวนะครับ โอเค
หมากแรงมั้ย
ฮะ
หมากแรงมั้ย
ลองยกเลยดิ ลองยกเลยก่อน ได้แต่เวลากลับไปนองก่อยดึงขึ้นมาเนื้อก่อยยกก้าวไป ได้พอตะหวานนั้นคือเรากั้นมาเนี่ยมันจะกินดีเลยอันนี้ โอ้น้องกั้นก้าวอีกเกินต่ำเกินเดี๋ยวมันกวาดดิน เดี๋ยวจะบอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับของการปรับแขนที่เจาะหลุมนะครับ วันนี้ที่เจาะหลุมของผมนะครับ ไออูกองช่างศักดิ์หรือว่าพี่ศักดิ์เรานะครับที่ไม้เสียบนะครับผม modify ให้นะครับ modify ให้ เห็นไหมใบตัดจะไม่เหมือนคนอื่นนะฮะเราทำอยากไว้ไอ้มันปาดดินนะครับผมส่วนตรงนี้ นะ เราตัดแล้วก็เอาหินเจียรับนะครับเพื่อมันคมเพื่อมันตัดได้นะครับผมเพื่อมันตัดดินแล้วก็ตัดรากได้นะครับเวลาลงราก นะครับผมเห็นไหม จะเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับผมจะเหมือนกันทั้งสองด้านนะที่เจาะหลุมของผมนะฮะ ดีไซน์นะครับดีไซน์มา โอเค นะครับ แล้วก็นี้ตัวถ่วงนะฮะตัวถ่วงผมใช้ของหกล้อนะครับ ไฟวีนของหกล้อนะครับผม ถ่วงไว้นะครับผมเพื่อให้น้ำหนักมันดีขึ้นนะฮะเพราะตัวถ่วงตัวนี้มันจะค่อนข้างเบานะครับผม ที่เจาะหลุมค่อนข้างเบานะครับ นะครับผม ลองดูนะ ปล่อยลง โอเคได้ เทคนิคการเจาะหลุมนะฮะการปรับแขนกลาง ถ้าเราคลายนะครับเกลียวนี้เหลือเยอะ นะครับผม มันจะมีข้อดีหนึ่งมันกินดินดีนะครับผมก็คือมันตัดดินดีนะครับลงทีเดียวคือได้เลยแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าดอกเจาะมันต่ำนะครับดอกเจาะมันต่ำเนี่ย มันถ้าเกิดเป็นดินแข็งเนี่ย โอกาสที่จะทำให้ ดอกเจาะเสียหายดอกคดได้นะฮะเราต้องยกไอ้พ้นพื้นดินนะฮะเห็นไหมฮะเห็นตัวตรงกลางหรือ ว่า ตัวหลักที่เจาะดินนะฮะที่ดินเข้าไปผมจะ ปาดคุมด้วยนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ตรงกลางนะครับผมก็คือตัดไอ้มีเนื้อที่นะครับเพื่อที่จะให้ดินมีที่ระบายแล้วเวลากินดินจะกินดินดีขึ้นตัวนี้นะฮะ ยิ่งเราปรับแขนออกยาวเท่าไหร่นะฮะ กินดินดีขึ้นแต่เราก็ต้องดูในส่วนของดอกเจาะเราด้วยนะครับว่าดอกเจาะเรายาวหรือเปล่านะครับผม นะครับอันนี้แขน ถ้าปรับให้สั้น นะครับมันจะไม่ค่อยกินดินนะครับผมมีสองอย่างครับตัวนี้ ปรับยาวกินดินเยอะแต่ว่าเราต้องระวังดอกเจาะนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน เจาะนะครับผมจากวิดีโอต้องเลยเนาะวิดีโอต้อง วิดีโอต้องเลย โอเค ตอนนี้ให้หลานควบคุมเองนะให้หลานควบคุม ให้หลานขับ ฝึกหลานนะฝึกหลานไว้ก่อนนะครับผม ฝึกหลานไว้ก่อน ลองดูนะครับ ลองซูมไปใกล้ๆนะครับผม โอเคเห็นไหมฮะ โอเค ไปได้เลยเห็นไหมฮะ ลักษณะการกินดินนะครับผม ลองไปศึกษาลองทำกันได้นะครับผม นะครับ โอเคถอยหลังนิดนึง โอเคว่าง เห็นไหมครับ แหล่รอบกันใหญ่รอบกันน้องใหญ่เกินปะนะ แหล่รอบกันใหญ่เกินปะนะมันกินน้ำมันแต่พอนั้นโอเค แล้วก็ การเจาะ เทคนิคการเจาะง่ายๆ ที่ผมได้คุยไปหลายๆ อย่างหลายๆ รอบนะครับ ว่าเราต้อง mark โอเค เราต้อง mark กันชนหน้า กันชนหน้านะฮะต้องตรงนะครับผม นะครับ ต้องตรงกับแถว mark กันชนเนี้ย mark กันชนตรงนี้ครับผม ต้องตรงกับแถว เพราะถ้าตรงกับแถวปั๊บเราไม่ต้องโยกการโยก ตัวเจาะหลุมหลายรอบนะครับผม นี่ดินค่อนข้างแข็งนะ พื้นที่ดินนี้ค่อนข้างแข็งนะแต่ว่าดีอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเลนลูกรังนะครับผมดินลูกรังเห็นไหมฮะ การเจาะหลุมเห็นไหมฮะเป็นดินลูกรังนะครับผม ดินลูกรังมันก็เลยค่อนข้าง จะแข็งนิดนึงนะครับผมแข็งนิดนึง นะฮะ เห็นไหมนี่ครับขนาดของหลุมนะครับตามมาตรฐานนะครับ ส่งกองทุนสวนยางได้เลยนะครับผมอันนี้ กองทุนสวนยางส่งได้เลยนะครับผม ส่วนรอบของเครื่องยนต์ เวลาเราเร่งเจาะหลุม ถ้าเป็นไปได้อย่าให้เกิน 1,500 รอบนะครับไม่เกิน 1,500 รอบ เพราะว่าถ้าเกิน จะกินน้ำมันนะฮะจะกินน้ำมัน จะกินน้ำมันนะครับผม เมื่อวานเรามาเจาะได้กี่แถวมาดูกันแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง ครับ แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้าแถวที่หกอ๋อเมื่อวานได้หกแถวนะครับฝนตกนะครับผมอุปสรรคคือฝนตกนะฮะ เห็นไหมครับ ดูแถวนะครับ แถวถ้าเราวาง mark ตรง ด้านหน้ากับด้านหลังยังไงก็ตรงนะครับผมแถวเวลาเราเจาะมันก็จะไปแนวตรงเหมือนกันหมดนะฮะ อันนี้ฝนตกนะฮะสภาพหลุมก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคได้อยู่ครับผม พื้นที่20ไร่ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยช่อง YouTube ไข่แดงรถไถแดนใต้ครับผมไข่แดงรถไถแดนใต้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าน้ำมัน การเจาะหลุมแปลงนี้ จะกี่บาทนะครับผม น้ำมันจะใส่น้ำมันไปกี่บาทนะครับ เมื่อตอนเช้าผมเติมน้ำมันไปนะครับผม 1 แกลลอน 500 บาทนะครับผม 1 แกลลอน 500 บาท แล้วเดี๋ยวเรามาดูถ้าเจาะจบงานนะครับผมว่าจะเบ็ดเสร็จแล้วกี่บาทนะครับผม อันนี้ปลูกสวนยางทั้งหมด 15 ไร่ แล้วก็สวนปาล์มนะครับ ตรงกลางนี้ 5 ไร่ พื้นที่ 5 ไร่ ถ้าเฉลี่ยคร่าวๆหลุมนะครับผม ถ้าเกิด 15 ไร่ คูณด้วย 70 นะครับผม คูณด้วย 70 อันนี้ผมตีคร่าวๆประมาณ 70 หลุมนะครับ 70 หลุม 70 หลุม มันก็เฉลี่ยอยู่ประมาณกี่หลุมครับ ดีดตัวเลขนิดนึง 75 75 35 717 ประมาณ 1,000 กับ 50 หลุมนะฮะ ประมาณ 1,000 กับ 50 หลุม ในส่วนของสวนยางนะฮะ แต่สวนปาล์มเนี่ย ไร่หนึ่งเฉลี่ยประมาณ 17 ถึง 20 อันนี้ผมตีคร่าวๆประมาณ 20 5 ไร่ก็ 100 หลุมนะครับ ส่วนราคานะครับผม ราคาในการเจาะหลุมของผมเป็นไปตามลักษณะงาน ลักษณะหน้างานนะครับผม ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เขาใช้รถแทรกเตอร์ หรือว่ารถดันนะ บ้านเรา รถแทรกเตอร์ แทรกเตอร์นะครับ ดันต้นยางนะครับผม ดันต้นยางล้มก่อนที่จะโค่นนะครับผม ก่อนที่จะเอาเลื่อยโค่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับผม เพื่อไปขายไม้ยาง ทีนี้มันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็เสียในการใช้แทรกเตอร์นะครับผม ดัน ข้อดีก็คือเราไม่ต้องขุดรากยาง เราไม่ต้องขุดตอยางนะครับผม ไม่ต้องขุดตอ ไม่ต้องเสียค่าขุดตอนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียของการใช้แทรกเตอร์ล้ม เห็นไหมฮะ จะเห็นไหมฮะ รากยาง เห็นไหมฮะ เวลาไถ รากยางจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผม เยอะมากด้วยซ้ำไปนะครับผม แล้วก็ริมแดน ริมแดนเนี่ยแทรกเตอร์จะล้มไม่ได้นะครับ ล้มไม่ได้ แต่ว่าเจ้าของงาน เจ้าของที่ว่ารับงานโค่นไม้ยางแปลงนี้นะครับ เขาเอาแมคโครมาลงอีกทีหนึ่ง เอาแมคโครนะครับ เอาแมคโครมาลงเพื่อจะล้มต้นยางแถวริมแดนนะฮะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาเลยนะฮะ เพราะบางเจ้าเขาไม่นะฮะ บางเจ้าเนี่ยเขาใช้เลื่อยตัดเลยนะครับผม แล้วปล่อยตอไว้ข้างๆ ผมเคยเจอแล้วฮะ กับ EP ที่ผ่านมา ดอกเจาะผมเรียบร้อยเลยครับผม ดอกเจาะ ใบตัดหัก 20 ไร่ 20 ไร่โดนผมรับมาประมาณ 5,000 กว่าบาท ซ่อมดอกเจาะหมดเลยนะฮะซ่อมดอกเจาะหมดเลยนะครับผม เนี่ยลักษณะงานเราต้องดูตามหน้างานแล้วก็ดูความเสี่ยงนะครับ แต่ว่า <coughs> สวนที่ผ่านมาที่ผมไปเจาะ นะฮะที่ผมไปเจาะตรงนู้นน่ะเขาแจ้งมาว่า เขาแจ้งมาว่าคือล้มกับแทรกเตอร์เหมือนกัน แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามีตอหรือเปล่า แต่พอผมเจาะได้แถวแรก โดนตอเลยครับ โดนตอยางเลยครับผมตอยาง ใบตัดผมหักเลยนะครับผม นะครับเหมือนส่วนนี้ผมคิดราคาเจาะนะฮะถ้ารากเยอะแบบนี้ผมคิด6 บาทนะครับ6 บาท นะครับผมเป็นพื้นที่แบบนี้ คานไถ นะครับผมก็ เจ้าของแจ้งมาว่าไถก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขามาไถช่วงหน้าแล้งนะครับผมจานสามกดไม่ลงนะครับผม มันก็เลยจะมีปัญหาเรื่องเห็นไหมที่เราลงไปเมื่อกี้ที่ว่าดิน ด้านล่างเจาะนิดเดียวเขาจะถึงดินชั้นล่างแล้วถ้าเป็นดินเหนียวแจ้งเลยนะครับผมถ้าฝนไม่ตกนี่เจาะไม่ได้เลยนะฮะข้างล่างจะเป็นชั้นล่างเนี่ยถ้าเป็นดินเหนียว แต่ดีนะอันนี้เป็นดินลูกรังมันก็เลยเจาะได้เห็นไหมฮะ อันนี้ดูไกลๆก่อนนะครับผมไกลๆก่อน การเจาะหลุม ราคาผมไม่มีมาตรฐานตายตัวนะฮะ แต่คร่าวๆนะครับผมราคาที่ผมคิดถ้าหลายไร่พื้นที่ปกติ ไม่เนินไม่ชันนะครับรากน้อยนะครับผมไถไว้โอเคผมคิด5 บาท6 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าแปลงไหนที่ว่าไถยาก เจาะยาก ดอกเจาะลงยาก นะครับผมก็คิดตามเนื้องานนะครับตามหน้างานตามเนื้องานส่วนหลุมปาล์มนะฮะเริ่มต้นอยู่ที่10 บาท 10 บาทถึง15ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานการเจาะว่าเจาะยากเจาะยากเจาะง่ายขนาดไหนนะครับผม เพราะว่าลูกค้าต้องคิดถึงรายละเอียดด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าผม จะคิดเอาอย่างเดียวแต่ต้องคิดถึงข้อเสียของรถด้วยนะครับผม รถเวลาเสียทีนะครับผมดอกเจาะเสียทีซ่อมที 4-5,000 นะฮะไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ แกนคด ใบหัก หัวจูจี้นะฮะหรือว่าหัวเจาะหัก เราต้องทำใหม่หมดเลยนะครับผม เราต้องทำใหม่หมดเลยนะฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมอากาศค่อนข้างร้อนไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าแต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วไม่น่าจะตกนะครับวันนี้ ดูจากพยากรณ์อากาศแล้วไม่น่าจะตกวันนี้ นะครับผม อากาศร้อนนิดนึงเดี๋ยวให้หลานเขา เจาะไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอหลาน เจาะสักพักเดี๋ยวผมก็ขึ้นเองนะครับผม ดีนะฮะช่วงนี้มีผู้ช่วยไม่เหนื่อยนะครับผม นะครับส่วนผม ส่วนผมนะฮะผมตอนนี้บล็อกหลังอยู่นะฮะปวดหลังปวดหลัง เรามารีวิวกันต่อกับ เห็นไหมฮะ กระบะดำนะครับ กระบะดำ กระบะดำเป็นของผมนะฮะเห็นไหมโกแดงบริการอิฐอินดินทรายนะครับผมเบอร์โทรตามที่แจ้งเลยนะฮะ 0869909025 นะครับผม สนใจติดต่อใช้บริการได้นะครับผมกระบะดำนะครับ กระบะดำติดต่อใช้บริการได้นะครับผม ยกดำได้นะครับ ยกดำได้ปกตินะครับผม มาตรฐานโรงงานเลยครับ เราให้โรงงานทำมาแบบนี้นะฮะให้บริษัททำมานะครับผม เห็นไหมครับยกดำพอดีมีของอยู่ในดำนะเดี๋ยวยกให้ดูคร่าวๆนะฮะ ยกให้ดูคร่าวๆอย่าให้ฝาท้ายจนเปิดนะฮะเดี๋ยวหล่นหมดนะครับผม อ้าวใช้สวิตช์ควบคุมนะครับผมตัวนี้ สวิตช์ควบคุมนะครับผม up คือขึ้น down คือลงนะฮะสองปุ่ม ง่ายๆ สบายๆ ส่วนนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดอีกตัวนะครับผมที่ก็ตั้งไว้ให้เป็นไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก 5 ตันนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้ 5 ตันนะครับผมยกได้ 5 ตัน เห็นไหมฮะนี่เป็นไฮดรอลิกนะครับผม เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้าไฮดรอลิก ผมยอมรับนะครับผมว่าต่อมาได้มาตรฐาน เพราะวันก่อนผมบรรทุกไม้ยาง ไม้ยางไปประมาณเกือบ 4 ตันนะ แต่เป็นก็เรียกอะไรกิ่งไม้ยางนะครับผม บรรทุกกิ่งนะฮะไม่ได้ใบ บรรทุก ต้นมันนะครับผม แบบว่าดับ ไม้นะครับผมวางไม้เนี่ยสูงนะครับผม ขึ้นไปอีกประมาณ อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับผมชั้นเห็นไหม อีกชั้นหนึ่งเลยนะฮะขึ้นไปอีกประมาณชั้นหนึ่งเลยนะครับผม อันนี้ชั้นหนึ่งแล้วเห็นไหมครับผมชั้นหนึ่งประมาณ1 เมตร สูงไปอีกประมาณ1 เมตรนะฮะหรือเมตรกว่าเลยวันก่อน พอยกเทไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีปัญหาเลยยอมรับนะครับผมหัวไม่เชิดนะครับผมไม้ลงอย่างเรียบร้อย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น กระบะรีโว่4x4 ดำนะครับผมกระบะดำกระบะดำ นะครับ เห็นไหมฮะมอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ใช้มอเตอร์ตัวนั้นเป็นควบคุมแล้วก็ไกด์กระบอกไฮดรอลิกนะครับ มาตรฐานนะครับผมคือต่อจากขอนแก่นนะครับนี่ต่อจากขอนแก่น ผมซื้อของบริษัทปทุมนะ ของบริษัท <coughs> ของ โตโยต้ากรุงไทยสาขาปทุมนะครับ เห็นไหมโตโยต้ากรุงไทยจบครบจากโชว์รูมคุณภาพได้มาตรฐาน ไอรักรีโวเนี่ยผมซื้อกับ นี่นะครับโตโยต้ากรุงไทยเห็นไหมฮะหรือว่าเซลล์นะฮะน้องอ้อนะครับผมเซลล์น้องอ้อเรานี่เองนะครับผม ติดต่อใช้บริการได้นะครับผมน้องก็บริการดีนะครับผมมีปัญหาอะไรโทรติดต่อได้ตลอดนะครับ เนี่ยมีเฟซมีไลน์นะครับของกรุงไทยหรือว่าติดต่อเบอร์นี้เลยครับ 0927979265 นะครับผมแนะนำบอกต่อครับแนะนำบอกต่อนะครับผม อ้าวอย่าลืมนะครับขอรับประกัน2ปีนะครับผมเฉพาะกระบะนะฮะ กระบะรับประกัน2ปีนะครับผม เห็นไหมฮะ ของกระบะของ RRS นะครับผม ถ้าติดต่อใช้บริการได้นะครับผมอิฐอินดินทรายบริการกันเองนะครับผม บริการตามสั่งได้นะครับผมอิฐอินดินทรายนะครับจะเอา1คิว2คิว3คิวเราบรรทุกให้หมดนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับระยะทางราคาขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ผมโอเคฝากไว้แค่นี้นะครับผมฝากรถดำไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมี รถเพิ่มมาอีกหนึ่งคันแต่เดี๋ยวก็ดูกันนะฮะว่าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเรามารีวิวให้อีกทีนะครับฝากติดตามชมด้วยนะครับผมช่อง YouTube ไข่แดงรถไถแดนใต้นะครับผม ไข่แดงรถไถแดนใต้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา รีวิวต่อ EP 2 การเจาะหลุมนะฮะ ว่าน้ำมันผมหมดไปเท่าไหร่กับการเจาะหลุมกี่หลุมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้การสิ้นเปลืองน้ำมันว่ากี่บาท นะครับผมกับการเจาะหลุมแบบนี้นะครับ โอเคฝากไว้ก่อนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอลาเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม